ตัวนี้เป็น Mazda 3 นะครับ ตัว 2.0 C Sport นะครับ ส่วนภายในนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าผมขอเข้าข้างในดีกว่า Mazda ทำรถมาค่อนข้างให้มาครบนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัว 969,000 บาท ก็ให้มาพวกแบบ soft touch หมดแล้วบุนุ่มหมดเลย แล้วก็ให้พวกเนี่ยปุ่มต่างๆมาแบบค่อนข้างครบนะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold แทบจะเป็นมาตรฐานของรถ Mazda แล้วนะครับ ผมว่าพวกนี้มันสบายเวลาติดไฟแดงพวก auto brake hold auto hold เนี่ยครับ ส่วนมีโหมดการขับขี่มีโหมดสปอร์ตด้วยนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นคำว่าสปอร์ตนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆมันจะขึ้นคำว่าสปอร์ตนะครับเรากดเปิดปิดได้โดยง่าย ๆนะครับ มีช่องเชื่อมต่อ USB อยู่ด้านนี้ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เป็นแบบพวงมาลัยทันสมัยของ Mazda แล้วนะครับ เป็นแบบ รุ่นใหม่ๆของ Mazda แล้วนะครับ ให้มาใหม่เลย มีที่เก็บแว่นนะครับ แล้วก็นี่ นะครับ ที่กระจกสำหรับแต่งหน้าสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ หรือว่าคนนั่งด้านหน้านะครับ ก็มีไฟมาให้ด้วย มีที่เก็บแว่นให้มาแบบ soft touch นะครับ Mazda เป็นรถที่ไม่กักนะ ไม่ค่อยกักนะครับ ให้ออปชั่นมาดี อันนี้ไม่ได้อวยนะ พูดกันตรงๆนะครับ ส่วนข้างหลัง เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวซีดานนะครับเป็น
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Mazda 2แล้วก็นี่เป็น Mazda 3อีกรุ่นนะครับ อันนี้เป็นตัว1,198,000 บาทนะครับ เรามาดูด้านในกัน ด้านในก็คล้ายๆกันนะครับ ต่างกันนิดหน่อยไม่เยอะนะครับ